จบครับติดตามชมรายการเส้นทางบันเทิงละครเรื่องเงากามเทพและบ่วงสบายเป็นรายการต่อไปนะครับ
พุทธศาสนสุภาษิตในวันนี้นะคะ หน้าทางลัพติทุลพัง ผู้ที่ฝึกตนดีแล้ว ชื่อว่าได้ที่พึ่งที่หายาก
ส่วนภาพปิดท้ายข่าววันนี้ครับเป็นภาพการเฉลิมฉลองครบ 50 ปี สิ้นสุดสงครามเวียดนามครับซึ่งที่นครโฮจิมินห์ก็มีการจัดขบวนพาเหรดที่ยิ่งใหญ่ โดยมีทหารนับพันนายเริ่มร่วมเดินเสริมสนามครับพร้อมกับมีการแสดงบินผลัดแผลงด้วยเครื่องบินขับไล่ท่ามกลางเสียงเชียร์ของประชาชนที่ไปเฝ้าชมลาไปพร้อมภาพนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ